อยากให้ทุกคนมีรอยยิ้ม บอยเจี๊ยบจัดโปรเจกต์พิเศษ หมวกยิ้มแห้ง สู่ยิ้มกว้าง เพื่อมอบให้กับพี่น้องชุมชน โดยรายได้ทั้งหมดไม่หักค่าใช้จ่าย ทุกอย่างที่ทำเป้าหมายคือ คืนรอยยิ้มให้กับทุกคนได้บ้าง สำหรับปณิธานของคู่รักนักสู้ที่ทำเพื่อสังคม บอยอนุวัฒน์และเจี๊ยบพิจิตตรา ที่ล่าสุดได้จัดทำโปรเจกต์พิเศษให้พี่น้องชุมชนต่างๆอีกครั้ง กับหมวกยิ้มแห้ง สู้ยิ้มกว้าง เพื่อมอบให้กับพี่น้องชุมชน โดยรายได้ทั้งหมดไม่มีการหักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เพราะสิ่งที่ทำคือความตั้งใจของเรา โดยล่าสุดสาวเจี๊ยบได้โพสต์ข้อความผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวไว้ว่า ยิ้มแห้ง สู้ยิ้มกว้าง ของพี่น้องชุมชน โปรเจกต์พิเศษจากเพลง ยิ้มแห้ง เพื่อส่งความสุขและรอยยิ้มที่กว้างขึ้น ให้กับพี่น้องชุมชนของเรา รายได้ทั้งหมดโดยไม่หักค่าใช้จ่าย มอบให้แก่รถกับข้าวบอยเจี๊ยบเพื่อจัดสรรสิ่งของ และอาหารถึงพี่น้องชุมชนต่อไป มาส่งรอยยิ้มด้วยกัน หมวก ยิ้มแห้ง ซึ่งงานนี้ก็มีแฟนคลับเข้ามาชื่นชมเจ้าตัวกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวจ้า